กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคตอนนี้อยู่เกม Euro Truck นะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนนะตอนนี้มีเสียงป่าวะเปิดเสียงหน่อย <laughs> ผมเล่นไว้ครั้งที่แล้วมันยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมแล้วมันเสียงมันอ๋อเสียงมันบั๊กก่อนโอเคไม่เป็นไรเสียงบั๊กเราใช้อาจจะไม่ได้เสียงเกมนะเพราะหนึ่งขอเปิดก่อนอ่ะ <laughs> เฮ้ยรถเป็นอย่างนี้อ๋อมันเปิดเบรกมือไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอ้โหไม่ไม่จอก็เกมนี้ใครเคยเล่นนะผมน่าจะรู้ว่ามันมันมันมีระบบพวกโอ้โหไป <laughs> เชี่ยเพื่อไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราถอยเข้าไปก่อนนะครับเราต้องมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนผมเสียงเสียงดังไปไหมเราจะไปยังไงได้เดี๋ยวนี้รู้ปุ่มมาดิลืมปุ่มมาละเอ๊ะดีโอเคเฮ้ยมึงหลบก่อนดีน้องเดี๋ยวนะเออเราไปทางนั้นโอ้โหแล้วไปสวนเลยไปเลยโอเคได้อยู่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 โอ้ยรถมันตกทางมาแล้วน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ขอโทษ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 ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวนะขออนุญาตใช้ skill ในการเอาตัวรอดเดี๋ยวเรามึงอย่าเพิ่งมาดิอย่าไปก่อนโอ้โหเราจะไปยังไงเอาหลบไปแล้วอ่ะอ่ะลงไปเลยอ่ะอ่ะลงไปเลยอ่ะเราจะลงไปอ่ะแล้วถอยยังไงทีนี้อ่ะแล้วดียังไงล่ะทีนี้ดีได้ไหมไม่มีให้ดีด้วยเชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วแล้วรถไปอย่างนี้ <laughs> ไปยังไงเดินห้องโอ้โหแคปภาพเลยแล้วกันเนี่ยถ้าจะเฟี้ยวดีนะครับแคปภาพแบบนี้แหละรถกำลังติดอยู่นะครับกำลังประสบอุบัติอุบัติเหตุอยู่นะครับตอนนี้รถเรานะครับอ่ะเราจะกลับยังไงวะเนี่ยเชียร์ไปหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้มันมีให้รีไหมวะเฮ้ยปุ่มรีมีปะปุ่มรีอยู่ไหนวะน่าจะมีนะเนี่ยอ่ากดเป็นเมนูก่อนก็เกมนี้นะผมเมื่อกี้ให้ดูกราฟิกไปแล้วแล้วกันหรือถือว่าดูกราฟิกแล้วเกมนี้มีรถให้เราซื้อด้วยนะครับนี่สามารถซื้อตรงนี้ได้นะมีรถข้างเยอะมีหลายแนวนะสามารถแต่งได้ด้วยนะแต่งเป็นแบบ Transformer อะไรเงี้ยแบบ Optimus ก็ยังได้นะครับโคตรดีนี่ไหนเงินมีแปดล้านอันนี้เป็นโปรนะเงินไม่ลดหรอกนะครับเราสามารถซื้อได้เลยอันนี้มันจะมีให้เราอ่าเลือกนะว่าจะซื้อแบบให้คนขับรถหรือว่าขับเองแต่ว่าเรายังไม่มีคนขับอ่ะเราก็ต้องเอ่อขับก็ต้องขับเองนะเพราะว่าเรายังไม่มีเงินจ้างนะครับอ่ะบริษัทเรายังไม่มีงบพอแต่ว่าเราเงินไปเยอะมากเลยนะ <laughs> จ้างยังไม่ได้หรือเปล่าผมไม่รู้มันจ้างยังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวโหลดแมปแป๊บนึงรอสักครู่นะครับก็เหมือนเดิมนะใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มันจะ <laughs> ทำไมมันจะเกิดตรงนี้วะเฮ้ยมึงไปเกิดที่อื่นได้ไหมแล้วมันจะไปยังไงวะเนี่ยเอาเบรกมือลงเอาเบรกออกถอยเออได้อยู่ได้อยู่ดึงดึงดึงโอเคเยี่ยมเนี่ยไปหน้า โอเค เยี่ยมผมหลุดแล้วเราต้องขี่ชิดขวาปะยุโรปอะ ต้องขี่ชิดขวานะครับแล้วทำไมพวงมาลัยกดไม่ได้วะตอนนี้ได้แล้วไอ้เชี่ยตก <laughs> เฮ้ยโอ้โหเราจะขึ้นยังไงเนี่ย มัวจะดูว่ามันติดหรือเปล่านะที่พอเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยติดเลยเรียบร้อย อ่ะโอเคประมาณนั้นกันนะคลิปนี้ก็มาดูรถติด โอ้โหแล้วจะออกยังไงวะทีนี้ มีให้เรากดออกไหมอ่าเราเดินเราเดินออกมาได้ใช่ไหมเนี่ยเออเราเดินออกมาได้นะเราดูสามารถดูรถได้นะครับ อ่ารถเราเนี่ยมันติดนะครับเนี่ยก็สามารถเอาหัน หันดูซิว่า สภาพผลงานของเรานะครับ ว่าขับเป็นยังไงนะครับเรานายจ้างจะดีนะไม่มีลูกจ้างนะผมถ้ามีลูกจ้างลูกจ้างน่าจะไม่อยู่กับเรานะครับโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปลองเล่นกันดูอย่าเล่นโง่เหมือนผมแล้วกันนะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ